สมัยแต่กี้เขาบอกมาจั่งใดยายเรียน เขาว่าทำนายแหม อยากฮู้
โอ้ ก็พ่อแม่เพิ่นเว้าต่อมา เฮาก็ฟังไว้ต่อไปเนาะ สมัย 2500 โลกาสิไหวหวั่น สมัยม้าออกเขา สมัยเขาออกดอก ฟังเด้อลูกหลานเอ้ย ว่าเชื่อก็เชื่อเด้อ บ่เชื่อก็เก็บไว้อยู่หั่นแหละ ว่า 2500 โลกาสิไหวหวั่น ม้าออกเขา เสาออกดอก วันนี้ไม้สิลื่นวา ฟ้าสิลื่นฮ้อน เด็กน้อยก็สิลื่นคนใหญ่ ว่า หัวดำก็สิย่างก่อน หัวดอนก็สิย่างนำหลัง คันเฮาบ่ฮู้เด้อก็จะสิว่าเสาออกดอกแม่นมีหยัง ม้าออกเขาแม่นมีหยัง
มีหยังล่ะยาย
ออกดอกก็แม่นบ่นี่ มันเป็นเสาไฟฮุ่งอยู่ทั่วป่าทั่วดงทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
โอ้ เสาออกดอกคือเสาในไฟฟ้านี่ของเฮา
ตั้งแต่เก่าเฮานี่ ก็เรื่องนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์
ก็เป็นม้าออกเขาแม่นบ่ มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ ก็ว่าไม้ลื่นวา ฟ้าลื่นฮ้อน เด็กน้อยลื่นคนใหญ่ ไม้ลื่นวาก็พวกอันนี้ละ เด็กน้อยมันก็บ่ฟังความคนใหญ่ คนใหญ่เว้ามันหยังมันก็บ่เอาฟัง มันหยังอ่ะ เพิ่นว่า สากำก็หาในก็สิข้างควงว่า คุกเข่าก็บ่มี หลาแต่เก่าให้เฮาขิงผาย ฮอดยามแลงมาสิลองขิงผาย สิเฮือสิเฮือ เป็นแก่เป็นสาว เรื่องนี้มันก็บ่มี หลาไงก็บ่มี เขาข้างควงถิ่มเบิดแล้ว ยังสิบ่ฮู้ เฮาก็สวย มันยังมีน้อย มันบ่ทันเบิด อันนี้หลายอยู่ ครกหน่วยเดียวก็สิตำข้าวเบิดบ้าน
สมัยแต่กี้ครก เอาครกตำข้าวเนาะ
ฮอดยามแลงตำข้าว อุ้ย พวกอายุเขามาปึ้งกะจะหัว
ม่วนเนาะแต่กี้ เป็นตาม่วน
มันก็ม่วน
ข้อยก็บ่ตั้งสมัยนั้น
ขิงผายก็ขิง เรื่องนี้มันหูขิงบ่ผาย มันดึงบ่ออกดอก ขิงผาย เฮาผาย เฮา
ขิงผาย
เฮาก็เอามาดีด
เขาก็มีให้เห็นอยู่ในโรงเรียนหม่องหนึ่งเนาะ โรงเรียนไตรคามนี่ หมู่เฮาไปมาหม่องหนึ่งนี่
ว่านี่เพิ่นว่า ตกเงินเดียวตำข้าวเบิดว่า ต่อไปนี้ยังสิมีคักอีกแล้ว เห็นเขาว่าทางข้าวคืนย่อเป็นข้าวมื้อ มึงเห็นบ่ จังธาตุพนมแต่เก่าไป 15 คืนจังฮอด
อ๋อ ย่าง 15 มื้อจังฮอด ธาตุพนม เขาพนมรุ้งบ่
ไปอยู่ปี ไปย่าง ปิ้งโพงปิ้งพระเบิดตัว ทางที่แม่ห้องย่างปิ้งแล้วกล้วยรถ เครื่องมันก็ย่ำเลย ปิ้งห่อ เกิบก็บ่มีแล้ว เกิบบ่มี ไปพ้อครูคนหนึ่ง เออ เพิ่นใส่เกิบหนังก็คือเนาะ ครูแล้วก็เอาให้อีแม่ใหญ่เฮา แล้วก็จะใส่เกิบตัวนั้นมา อันนี้สมัยหูทิพย์ตาทิพย์เด้อ เพิ่นว่า เกิดมาอีก หูทิพย์ตาทิพย์ว่า
สมัยใหม่
อาจารย์ก็สิดีเนาะ เขามีหูทิพย์ตาทิพย์ก็ว่ากันเนาะ เขาเอาอยู่ประเทศนอกก็ได้ยินอยู่ฮอดที่แหละ ฮอดไทเฮาเพิ่นว่า
หูทิพย์ตาทิพย์ก็คือ
เห็นฮอดโตฮอดต้นเขาเพิ่นว่า เว้ามามันก็ถืกมา
คนสมัยแต่กี้เนาะ เพิ่นเว้า เดี๋ยวนี้ถืกหมดแม่นบ่ยาย
เดี๋ยวนี้ถืกเบิด จากจังหวัดชอบมั่งมันถืกเบิด
ต่อไปแล้วอยู่อย่างหนึ่งคือแม่นหยังก็ยายเรียนที่เขาทำนาย
ว่านี่เพิ่นก็ว่า ฮอดหูทิพย์ตาทิพย์แล้ว ว่านี่เพิ่นก็ว่า ฮอดฝนห่าแก้วสิตกเป็นหลากหลาวเหล็ก เพิ่นว่า ก็นี่ก็ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ แต่ว่าเห็นอยู่ก็บ่เห็นแฮง บ่ทันเห็นแฮง บ่ทันถึงขั้นเนาะ ไฮ่นาผาช้างก็คือ เป็นก็ของอันนี้เบิดเลย
ของเขา
ของหลวงของรัฐหมดนะ ก็ไปนี่ยังบ่ทันเห็นดอก มันหากคือเห็นอยู่ครับ
แต่ว่าเรื่องโรคร้ายนี่ก็เริ่มมีแล้วเนาะ โควิดเนาะ
นั่นแหละ เพิ่นบอกว่าคนสิง่อมคือไก่เป็นผาก
คือโควิดนี่เนาะ เขาทำนายถืกหมด
ไก่สิง่อม โอ้ คนสิง่อมคือไก่เป็นผาก เพิ่นว่า คันเด้อ โรคร้าย
โลกาไหวหวั่น
นี่แหละ เพราะว่า 2005 โลกาสิไหวหวั่น นับขึ้นมาแต่คุณมาหาคือ กูส่องมาเบิ่งมันแม่นบ่ คืออันคืออย่างก็กูก็สิยังเบิ่งอยู่นี่
จนเดี๋ยวนี้ยายอายุเท่าใดแล้ว 70 เท่าใดแล้ว
73 ปี
73 เนาะ แม่น แม่นคือยายว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่แม่นบ่
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
ซ้อมๆ เบิ่ง เหลืออยู่อย่างหนึ่งบ่ยาย
เหลืออยู่หลายอยู่
โอ้ หลายอยู่ ยายอยู่ให้ถึง
มันสิถึงบ่ ว่า
ให้เห็น
เพิ่น มันก็เห็นมาเบิดแล้วเนาะ หูทิพย์ตาทิพย์มาฮอดคือนี่ก็ยังเห็นมา เออ หูทิพย์ตาทิพย์ทางเขาคือหยอกเป็นข้าวมึง อันนี้เพิ่นว่ามันสิถึงขั้นฮอด พู้น เรื่องคนบ่มีไฮ่มีนาก็สิได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา มันคือเป็นยามมื้อหยังก็ กูอย่างมัน เขาคือยึดไฮ่ยึดนายึดฮั้วยึดสวนบ่ มันเบิ่งบ่ทันออกคือเดียว แต่เวลาเขาอันนี้มาเขาก็สิมาแบ่งให้เฮ็ดเบิดคือผู้คือคน ถึงเวลาเก็บค่าเกี่ยวเขาสิมาเก็บเอา บ่คิดไว้ก่อนยัง ก็มี กูคือคิดว่ามันคือไอ้สงสัยอยู่ มันบ่ทันเห็นเนาะ บางก็ เขาก็อึดอยากคือกันเนาะ เขาเก็บไปเขาก็เก็บไว้เฮือนสองสามคนก็สิอึดอยากกันกินติเว้ย สิเกิดฆ่าฟันกันแทง ญาติกันกินติว่า เกิดปล้นเกิดจี้เกิดขโมยกันกินไปเรื่อยก็คือ ก็เพิ่นเว้ามาก็เลยชอบมึง
เขาเว้ามาตั้งแต่
เออ เพิ่นเว้า
พระบ่ อิหยังบ่ พระหรือว่า
เอ้า
หรือว่าเขาเขียนบอก เอาคนที่เขาทำนายมาแต่กี้
มันเป็นความฝันของเมืองอันเพิ่นของพระเจ้า อิหยังเนาะ เพิ่นก็แก้ความฝันให้เจ้าพุทธเจ้าฟัง เขาเจ้าแก้ความฝันมันก็ไล่มาเป็นข้อ เป็นข้อ เป็นข้อมาเนาะ มันมีอยู่ 12
อ๋อ เขามีความฝัน
ความฝัน
แก้ความฝัน
เพิ่นก็เลยแก้ คนเฒ่าเพิ่นบอกมาสิเนาะ ก็เชื่อมามันก็แม่น
แต่ว่าก็สิมีนรกสวรรค์อีหลีแหล้วเนาะยายเนาะ
มีตั๊ว
เพราะว่าข้อยเห็นคนที่ตายแล้วเขาเกิด ไอ้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาเว้าให้ฟังนี่มีเด้
ก็มี
มีสายดำกับสายขาวบ่ เห็นคนนั้นว่า
ก็มี
คนใด
สวรรค์อะ แต่คนบ่เชื่อ คนก็
เฮ็ดดีก็ไปทางสายขาว คนใดเฮ็ดบ่ดีเข้าไปในสายดำ มันสิมีสองทางให้เลือก เห็นคนนั้นเขาว่าเขาฟื้นขึ้นมาได้ เขา
มันก็สิถึงคนแล้ว
เชื่อเลยแหละ
คนเหลือสามหงโพเพิ่นว่าเนาะ มันก็คือขอบก็นี่แหละ ก็ฝ่าฟันกัน แทงกันก็คือหนูน้อยรอยเลือดเท่านั้นล่ะ ยังสิถึงไฟมาไล่กันเผาถือแทง ยังศาสนาของพระศรีเพิ่น เว้าย่อๆ ให้ฟัง
เดี๋ยวก็จันแค่นี้แหละ อาจารย์เนาะ ยายเรียน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เอาฟังมาเบิ่ง
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะ